แม่ทำอะไรอะ
แม่กำลังกินมาม่าอยู่
แล้วจะไปกินหมูกระทะกี่โมง
สัก6 โมงเนี่ยแหละ
โอเคค่ะแม่ แม่จะไปกินหมูกระทะเหรอ
ใช่แล้วจ้า เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกัน
จะได้กินหมูกระทะแล้ว
อีหมาอ้าวมีอะไรหรือเปล่าคะป้าป้อมไปช่วยจัดของจัดอะไรให้หน่อยพรุ่งนี้จะขึ้นบ้านใหม่อ๋อได้เลยค่ะป้า น้องตู่งั้นไปกินหมูกระทะพรุ่งนี้นะ
ทำไมล่ะแม่
ก็แม่จะไปช่วยป้าป้อมก่อน
อ้าวป้าป้อมก็มาชวนไม่รู้จักเวลาหรือล่ะ
อ้าวป้าผิดด้วยเหรอน้องตู่
เออก็ใช่ไง
น้องตู่มึงด่าป้าเหรอ
ก็ไงว้า ไอ้ตู่อย่าด่าป้าป้อมพี่นาอย่ามายุ่ง
น้องตู่มึงด่าป้าป้อมทำไม
ก็หนูอยากด่าทำไม
ไอ้ตู่ ป้าป้อมหนูขอโทษแทนไอ้ตู่ด้วยนะอ่ะไม่เป็นไร น้องตู่ทำไมไปด่าป้าป้อมแบบนั้น
ก็หนูอยากด่าทำไม
น้องตู่
อ่ะหนูผิดเอง
อ้าวรู้ตัวก็ดี
อ่ะหนูไม่รักแม่แล้ว
แล้วแต่ไม่รักก็เรื่องของมึง ไม่ต้องมาหลอก
สมน้ำหน้า
อย่ามายุ่ง
เออเถอะ
มีอะไร
รถไอติมมาซื้อไอติมให้หนูหน่อย
น้องตู่กินไม่ได้ น้องตู่เพิ่งหายจากการเป็นหวัด
จริงแม่ไม่ต้องให้มันกินพี่นาอย่ามายุ่งก็กูอยากยุ่งอ่ะทำไมแม่ หนูอยากกินไอติมจริงๆนะ
ก็บอกว่าไม่ให้กินไงพี่นายังไม่กินเลย
จริงแม่พี่นาหูปากไม่ต้องพูดไม่ค่ะปากพี่ไม่ใช่ปากมึง
หยุดทั้งสองคนได้แล้วแม่บอกไม่ให้กินก็คือไม่ให้กิน หยุดร้องน้องตู่ เออจะร้องก็ร้อง
ลองเต็มที่เลยอย่ามายุ่ง ชอบ แม่ไอตู่มันร้องไห้หนักมากเลยแม่จะไม่ปลอบมันหน่อยเหรอ
ช่างมันแม่รำคาญ
ดีแล้วแม่แล้วแม่ทำอะไรอะ
แม่กำลังจะดูดวงในดวงไลฟ์อยู่
ยังไงอะแม่
ก็ในดวงไลฟ์อะมีหมอดูเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญนะแม่ไปดูมาแล้วแม่นมาก และมีรีวิวจากคนที่ดูแล้วเยอะแยะมากมาย
แม่จะไม่ปลอบหนูหน่อยเหรอไม่ ลองเลยเต็มที่ชอบ ที่รัก ไม่มีใครอยู่มาเลย
โอเคครับ
น้องตู่ว้ามีอะไรพี่นามึงพาใครมาบ้านก็แฟนหนูไงพี่นาแม่รู้แล้วยังยังเลยพี่นาห้ามบอกแม่นะทำไมล่ะก็แม่ไม่ให้หนูมีแฟนไงดีงั้นบอกแม่ดีกว่าพี่นาหยุดอะหนูเอาเงินให้อุ้ยเอามาจากไหนอยากดูคอมเมนต์แต่พี่ห้ามบอกแม่เด็ดขาดนะพี่จะบอก แม่
มีอะไร
น้องตู่พาแฟนมาบ้านแม่
น้องตู่ทำไมทำแบบนี้
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม่
หุบปากไม่ต้องพูด ผมต้องขอโทษแทนน้องตู่ด้วยนะครับ ไม่ต้องมาขอโทษ กลับบ้านไปได้แล้ว ครับแม่ ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ ครับ
แม่ไล่แฟนหนูเหรอ
ก็เออไง
ทำไมแม่เป็นคนแบบนี้
ก็เพราะแม่รักมึงไงน้องตู่
ไม่จริงแม่ไม่ได้รักหนู
เออแล้วแต่จะคิด ส่วนมึงกลับบ้านไปได้แล้ว ครับเออที่รักเขากลับบ้านก่อนนะ
ได้เดี๋ยวเขาโทรหานะ
ครับ ส่วนน้องตู่เข้าห้องไปได้แล้ว
เออ หนูไม่รักแม่แล้ว
เออแล้วแต่
เออ น้องตู่อะไร วันนี้มึงโดดเรียนใช่ไหม
ไม่ใช่
มึงอย่ามาโกหกพี่เลยครูปวิดาบอกพี่แล้วว่ามึงโดดเรียน พี่นาอย่าบอกแม่นะทำไมพี่จะบอกแม่ไม่ได้
ถ้าแม่รู้แม่ด่าหนูแน่
ดีงั้นบอกแม่ดีกว่า แม่
มีอะไร
วันนี้น้องตู่โดดเรียนแม่
จริงเหรอน้องตู่
ไม่จริงแม่ พี่นาโกหก ถ้าแม่ไม่เชื่อแม่ก็โทรถามครูปวิดาเลย
เออได้ ฮัลโหลค่ะ ค่ะครูปวิดาผู้สายค่ะ พอดีอยากจะสอบถามว่าวันนี้เด็กชายตู่ได้โดดเรียนหรือเปล่าคะ โดดค่ะคุณแม่ วันนี้เด็กชายตู่โดดไป3คาบค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครู ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ น้องตู่ยังไง
ก็ได้ วันนี้หนูโดดเรียน
ทำไมถึงโดดเรียน
ก็หนูไม่อยากเรียนน่ะ
ทำไมไม่อยากเรียนล่ะ แม่ส่งมึงไปเรียนนะ
หนูขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษเลย ไม่ต้องมาลองด้วย แม่ไม่รักหนู เออ แล้วแต่จะคิด
แม่
มีอะไรอีก
ป้าปอมฝากน้ำหอมเมลาซ่ากลิ่นเลิฟที่มีมาให้
ไหน ขอดมกลิ่นสิ หอมมาก
แม่หนูขอด้วย
ไม่ให้
แม่ใจร้าย
แล้วแต่จะคิด
สมน้ำหน้าเสื้อไม่แคร์ค่ะ